สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาขออธิบายนะคะ ถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งเป็นตัวมาร์กเนาะหลายๆคนเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามาร์กของเราเนี่ยมันมีของปลอมนะคะ เกลื่อนกลาดตลาดไปหมดเลย เพราะว่าอย่างบางเจ้าเนี่ยขายส่งแล้วบอกว่าจิ๊บเนี่ยส่งของให้เป็นหมื่นกล่องก็เลยสามารถเอามาขายในราคาถูกได้ ต้องขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะ ว่าไม่เคยส่งของจำนวนหมื่นกล่องออกจากบริษัทนะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยขาย maximum เต็มที่ก็คือประมาณ1,000กล่องนะคะ เพราะว่าเราจะกำหนดการขายอยู่แล้วค่ะ ไม่เคยขายเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อถือไม่ได้นะคะ ถ้าใครบอกว่ามี dealer รับจากจิ๊บมาเป็นหมื่นกล่องแล้วมาปล่อยต่ออะไรเงี้ยคือไม่เป็นความจริงนะคะ แล้วก็ วิธีการดูของปลอมใช่ไหม ของปลอมกับของจริงเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้ในบริษัทเนี่ยได้ออกสติกเกอร์นะคะสำหรับแปะสติกเกอร์เนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เพราะซื้อสินค้ารุ่นใหม่ถึงได้สติกเกอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่ถูกต้องแล้วก็ซื้อผ่านบริษัทจริงๆเนี่ย ตอนเราออกสติกเกอร์มาเนี่ยเราออกมาที่หลังจริง แต่เราส่งสติกเกอร์กลับไปให้ตัวแทนจำหน่ายเราทุกคน เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายเราเนี่ยเอาสติกเกอร์ไปแปะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการแปะย้อนหลังอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดว่าเป็นของที่ออกจากบริษัทจริงๆเนี่ยยังไงจะต้องมีสติกเกอร์นี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อนานแล้วหรือว่าอะไร เพราะว่าเราจะนับจำนวนแล้วเราส่งสติกเกอร์ให้นะคะ มันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับมีประวัติอยู่แล้วว่าใครซื้ออะไรไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ติดไปให้แต่ละกล่องก็คือจะเลขไม่เหมือนกัน แต่ว่าสติกเกอร์ก็จะเขียนว่า Medileen Co ข้างในแล้วเป็นสีเงินๆแล้วก็จะมีเลขระบุตามนี้นะคะ ก็คืออันนี้ถึงจะเป็นของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ของแท้เนี่ยขายในราคา 1,900 เอ้ย 1,050 บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือคุณสมบัติอย่างที่บอกนะคะว่าอย่างจิ๊บเนี่ย makeup แบบบ่อยๆใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราล้างหน้าด้วย cleansing เนี่ยก็อาจจะออกได้ไม่หมดด้วยการมาร์กหน้าก็จะช่วยจิ๊บก็จะมาร์กอยู่แล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมาร์กอยู่นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ เพื่อเอาแบบสิ่งตกค้างแล้วก็พวกสารเคมีต่างๆที่บนหน้าเราจากเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ยออกให้หมดด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นทรีทเมนต์ในตัวอยู่แล้วจิ๊บเพราะจิ๊บไม่เข้าคลินิกรักษาหน้าเพื่อทำทรีทเมนต์อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้เนี่ยจะ work มากๆเลยนะคะ ก็วิธีการสังเกตนะคะ1เนี่ย ซื้อสินค้ากับตัวแทนจำหน่ายของเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็จิ๊บเนี่ยไม่เคยส่งให้กับร้านที่เดอะวันหรือว่ายูเนียนมอลล์หรือว่า ตึกอินเตอร์เชนเนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายแค่คนเดียวนะคะ แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วจิ๊บก็สำหรับร้านที่ไม่ใช่เนี่ยเราได้มีการเริ่มยื่นเอกสารให้หยุดขายผลิตภัณฑ์ไปแล้วหลายร้านก็ทำตามนะคะ แต่บางร้านเนี่ยแอบขายอยู่ ก็แอบขายอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ แต่ก็คือเวลาเลือกซื้อสินค้าเนี่ยอย่าลืมนะคะ 1 คือเลือกซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่มีรหัสเท่านั้น รหัสก็จะขึ้นด้วยต้นด้วย EX แล้วก็ SV นะคะ แล้วก็ ประเด็นที่2ก็คือจะมี อันนี้นะคะคือจะมีรหัสที่เป็นสติกเกอร์นะคะติดอยู่เท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยก็คือไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกดูตรงนี้เป็นหลักไม่ว่าแม่ค้าจะบอกว่าไม่ติดเพราะว่าอะไรก็ตามเนี่ยเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพราะบริษัทเนี่ยออกสติกเกอร์นี้มาเพื่อให้รู้ว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นจะลืมติดของสั่งมานานแล้วหรือว่าจิ๊บไม่ให้สติกเกอร์คือไม่มีนะคะสามารถไลน์มาหาจิ๊บได้เลยนะคะที่ JUBJIB แล้วก็ Z ติดกัน2ตัวนะคะคือไลน์มาได้เลยแล้วมาถามเลยว่าร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขอความร่วมมือด้วยนะคะเนื่องจากสินค้าเนี่ยพอออกรายการวูดดี้ไปเนี่ยคือขายดีมากๆเลยนะคะก็คือตอนนี้ในตลาดเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ไม่กี่พันกล่องนะคะน่าจะประมาณ 2,000 กล่องแล้วก็จะขาดตลาดไปประมาณ1เดือนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจิ๊บกำลังสั่งของล็อตใหม่ที่เกาหลีแล้วนะคะแล้วก็ ของล็อตใหม่เนี่ย ก็จะน่าจะมาประมาณเดือนกุมภานะคะแล้วก็ ส่วนของที่มีในตลาดตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะคะถึงเดือนหน้านะคะก็คือซื้อ1กล่อง ในราคา 1,050 บาทแต่ถ้าซื้อ2กล่องจะอยู่ที่ 1,990 บาท 1,999 บาทนะคะคือว่าก็ถือว่าลดลงไปนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ย ส่วนผสมค่อนข้างดีอะไรดีทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยราคาสูงตามคุณภาพด้วยนะคะก็ยังไงฝากด้วยนะคะมาร์คตัวนี้ก็คือให้ความขาวทันทีหลังใช้ไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่า เราเน้นแบบธรรมชาติจริงๆแล้วก็ดูดซับสิ่งตกค้างเวลามาร์กนะคะ10 นาทีเอ้ย15 นาทีแรกไคโตซานทำงานนะคะคือจะดูดสารพิษออกมาส่วนหลังจากนั้นเนี่ย ตัวบำรุงนะคะที่เป็นตัว antioxidant ทั้งหลายเนี่ยก็คือจะเริ่มทำงานนะคะแล้วก็ ออกฤทธิ์ในการบำรุงเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร์กจะร้อยแผ่นแห้งก็ได้หรือถ้าไม่ร้อยแผ่นแห้งเนี่ยก็คือสักประมาณ40 นาทีก็เอาออกได้แล้วค่ะก็ถือว่าครบสูตรนะคะแล้วก็ มาร์กนี้นะคะอย่าลืมหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะแล้วก็ ตัวแทนจำหน่ายที่มีรหัสแล้วก็อย่าลืมดูรหัสข้างกล่องด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ